ข้อมูลจากสำนักงานศุลกากรจีนเปิดเผยเมื่อเร็วๆนี้ว่า ในช่วง 7 เดือนแรกของปีนี้ มูลค่าการค้าระหว่างจีนกับประเทศสมาชิกอื่นๆ ขององค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้พุ่งขึ้นถึงระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์จากข้อมูลตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงกรกฎาคม มูลค่าการนำเข้าส่งออกระหว่างจีนกับประเทศสมาชิกองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้อื่นๆ อยู่ที่ 2.11 ล้านล้านหยวน เพิ่มขึ้น 3% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ที่น่าสังเกตคือ ในช่วงเดือนกรกฎาคม มูลค่าการค้าระหว่างจีนกับประเทศสมาชิกองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้อื่นๆ เพิ่มขึ้น 8.5% อยู่ที่ 326,050 ล้านหยวน ซึ่งถือเป็นสถิติใหม่ทั้งในด้านมูลค่าการค้า และอัตราการเติบโตรายเดือนของปีนี้ สินค้าเกษตรเป็นหนึ่งในกลุ่มสินค้าสำคัญ โดยในช่วง 7 เดือนที่ผ่านมา การส่งออกเครื่องจักรกลทางการเกษตรและสูตรยาฆ่าแมลงของจีน ไปยังประเทศพันธมิตรองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้เพิ่มขึ้น 47.8% และ 30.3% ตามลำดับ ขณะเดียวกันการนำเข้าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจากประเทศพันธมิตรองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ของจีนเพิ่มขึ้น 6.2%